ซื้อ Apple Watch ทั้งทีไซส์ สี่สิบ กับ สี่สิบสี่ ซื้อแบบไหนดีคะคุณพี่ ไซส์ไหนเหมาะกับใคร วันนี้เก็บมาแชร์ให้ฟังค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON CHANNEL นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะกวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่แต่แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของเก็บด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนถ้าพูดถึง Smart Watch ตอนนี้นะคะ Apple Watch เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบฮิตกันมากๆนะคะทุกคนและ Apple Watch เนี่ยเขาก็มีมาให้ สอง ขนาดหน้าจอเลยนะคะ ทั้งไซส์ สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบสี่ ทีนี้หลายคนก็เกิดความสงสัยว่าคุณพี่ขาหนูจะซื้อ Smart Watch ทั้งทีเนี่ยพอมี สอง ไซส์หนูซื้อไซส์ไหนดีคะคุณพี่ ข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรบ้าง ได้ค่ะวันนี้นะคะแก๊ปจะมารีวิวความเห็นส่วนตัวให้ฟังนะคะ ถึง Apple Watch นะคะไซส์ สี่สิบ แล้วก็ไซส์ สี่สิบสี่ ค่ะทุกคน เป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ มาที่ข้อแรกก่อนเลยนะคะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก๊ปอยู่กับ Apple Watch se สอง นะคะทุกคน ซึ่งด้านฝั่งขวามือนี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์ สี่สิบ นะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือแก๊ปเนี่ยเป็นไซส์ สี่สิบสี่ นะคะทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยแก๊ปมีทั้ง สอง ขนาดเลยนะคะ อยู่ที่ตัว ซึ่งความต่างแรกเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องของราคานั่นเองค่ะทุกคน Apple Watch se สอง นะคะไซส์ สี่สิบ เนี่ยราคามาน่ารักมากๆ เริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะทุกคน ส่วนไซส์ สี่สิบสี่ นะคะทุกคนเริ่มต้นมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ จะเห็นว่า Apple Watch se ทั้ง สอง ตัวนี้นะคะ เขาจะโดดราคากันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งส่วนต่างของเขานะคะก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าส่วนต่างนี้นิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วเรื่องของการใช้งานอื่นๆนะคะ ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยก็แทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะทุกคน ดังนั้นในเรื่องของราคาไม่ต่างกันมาก แล้วเรื่องขนาดล่ะคะคุณพี่ต่างกันไหมต่างค่ะทุกคน เพราะว่า สี่สิบ กับ สี่สิบสี่ เนี่ยเราก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะ ว่าค่อนข้างต่างกัน ถ้าถามแก๊ปนะคะ แก๊ปมองว่าใครที่เป็นผู้หญิงนะคะ ข้อมือเล็กๆนะคะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเหมือนแก๊ปนะคะ การซื้อไซส์ สี่สิบ เนี่ยก็จะทำให้มันดู balance กับข้อมือเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ ยิ่งถ้าเราเป็นคนตัวเล็กแค่ไหนนะคะทุกคน การที่เราใส่ Apple Watch ไซส์ สี่สิบ นะคะ มันจะทำให้ดูไม่เทอะทะไปสำหรับข้อมือเรานั่นเองค่ะ เรียกว่าเวลาออกไปข้างนอกนะคะ ใส่เสื้อผ้าหยิบดูต่างๆเนี่ยทุกอย่างก็จะดู balance นะคะ อันนี้พูดถึงเรื่องความสวยงามนะคะทุกคน แต่สำหรับใครที่ข้อมือใหญ่หน่อยนะคะ หรือเป็นผู้ชายข้อมือใหญ่นะคะ คุณก็สามารถเลือกไซส์ สี่สิบสี่ ได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าก็อย่างที่แกบอกค่ะแขนเราเนี่ยนะคะ ถ้าใหญ่มากแล้วเราเลือกนาฬิกาเล็กไปเนี่ยก็จะดูไม่สมดุลกัน แต่ว่าถ้าคุณมีข้อแขนที่ใหญ่นะ คุณก็สามารถใส่ไซส์ สี่สิบสี่ ได้นะคะทุกคน แต่สำหรับผู้หญิงคนไหนนะคะ ที่ตัวเล็กๆนะคะ แล้วแบบโอ้พี่คะแต่หนูชอบแบบใส่นาฬิกาเรือนใหญ่ๆอะค่ะ ดูน่ารักดี ก็ได้นะคะ ไม่ได้ผิดค่ะ จริงๆแกมองว่าเรื่องไซส์เนี่ยขนาด สี่สิบ กับ สี่สิบสี่ เนี่ย ถ้ามองในเรื่องของความสวยงามนะคะ ทุกคนก็อยู่ที่ความชอบเลยนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ใส่นาฬิกาใหญ่กว่าข้อมือก็น่ารักดีนะคะ หรือผู้หญิงคนไหนจะใส่ให้พอดีกับข้อมือนะคะ ก็สวยเช่นกัน เอาเป็นว่าเรื่องความสวยงามเนี่ยตอบยากค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของน้ำหนักเนี่ยต่างแน่นอน เพราะไซส์ สี่สิบ เนี่ยนะคะเขาจะหนักประมาณ ยี่สิบหกจุดสี่ กรัมนะคะทุกคน แต่ไซส์ สี่สิบสี่ เนี่ยเขามากับน้ำหนัก สามสิบ สิบสองจุดเก้า กรัมค่ะ แน่นอนว่าขนาดใหญ่กว่านะคะ ก็ย่อมหนักกว่านะคะ ใครที่ชอบนาฬิกาเบาๆนะคะ หรือเป็นคนแบบปกติไม่ค่อยใส่นาฬิกานะคะ ใส่กำไลเบาๆเนี่ยอาจจะซื้อไซส์ สี่สิบ ไปนะคะ ก็จะไม่ได้หนักข้อมือมาก แต่ใครนะคะที่แบบว่าไม่ได้หมายเรื่องพวกนี้นะคะ เราก็ซื้อไซส์ใหญ่ไปเลยนะคะ เพราะว่าหนักกว่าขีดสองขีดเนี่ยมันไม่ได้เยอะหรอกค่ะทุกคน ซึ่งแน่นอนค่ะทุกคน Apple Watch สองไซส์นี้นะคะ เขาไม่ได้ต่างกันแค่ขนาดและราคานะคะ แต่ว่า อันแรกเลยนะคะที่แกมองว่า Apple Watch ขนาดไซส์หน้าจอ สี่สิบสี่ นะคะ ค่อนข้างได้เปรียบกว่าเลยนะคะ คือเวลาคุณเล่นฟังก์ชันต่างๆในตัว Apple Watch นะคะ ใครที่สัมผัสนะคะ จะรู้ได้เลยว่าการที่เรามีพื้นที่จอสัมผัสที่ใหญ่กว่านะคะ ย่อมใช้งานได้ดีกว่านะคะ ทุกคน เวลาเราเลือกฟังก์ชันเมนูต่างๆนะคะ หรือนะคะ เวลาที่เรากดเบอร์โทรศัพท์โทรออกนะคะ หรือใช้ฟังก์ชันเครื่องคิดเลขเนี่ย เวลามีแป้นตัวเลขขึ้นมานะ เราจะเห็นเลยว่าเออหน้าจอที่ใหญ่กว่านี้มันกดสะดวกกว่าจริงๆนะคะ ใครที่มีนิ้วที่ใหญ่นะคะ หรือว่าสายตาที่ไม่ค่อยดีนะคะ การที่เราเลือกใช้ไซส์ สี่สิบ เนี่ยนะคะ จะทำให้เรากดแป้นพวกนี้เนี่ยโอกาสพลาดเยอะกว่านะคะ ทุกคน แล้วส่วนตัวแก๊ปเองเนี่ย เวลาวันไหนที่ใส่ไซส์ สี่สิบ ออกจากบ้านนะคะ เวลากดแป้นพิมพ์หรือเครื่องคิดเลขต่างๆเนี่ยบ่อยครั้งที่แก๊ปกดพลาดแป้นมันออกไปนะคะ ทุกคน แล้วก็ต้องกดลบแก้ไขตัวเลขใหม่ แต่ถ้าเกิดเป็นไซส์ สี่สิบสี่ นะคะ ทุกคน โอกาสในการที่จะแตะพลาดเนี่ยจะน้อยลงค่ะและอีกข้อหนึ่งเลยนะคะ ที่เป็นข้อพิจารณาเลยนะคะ ทุกคนต้องบอกว่า Apple Watch ไซส์ สี่สิบ นะคะ ทุกคนเสียงเขาจะเบากว่าไซส์ สี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากแกมนะคะ เวลาเราใช้ฟังก์ชันนะคะ Walkie Talkie นะคะ หรือว่าเป็นฟังก์ชันในการรับสายโทรศัพท์แล้วคุยเนี่ยก็จะมีความรู้สึกเลยว่าเอ่อลำโพงนะคะของตัวไซส์ สี่สิบ เนี่ยเสียงมันจะเบากว่าค่ะทุกคน แล้วเวลาเสียงมันออกมาด้วยความที่มันตัวเล็กกว่า เสียงมันจะฟังไม่ค่อยชัดนะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับแกมมากๆเลยนะคะ แกมองว่าใครนะคะที่แบบว่าเออคุณสามารถใส่ไซส์ สี่สิบสี่ ได้นะคะ ก็ซื้อไซส์ สี่สิบสี่ ไปเลยค่ะ เพราะว่าเวลาคุณฉุกเฉินนะคะ รับโทรศัพท์คุยนู่นคุยนี่นะคะ ผ่านตัวลำโพงเขาเนี่ยเสียงไซส์ สี่สิบสี่ เนี่ยเขาจะดังกว่า สี่สิบ อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะเอามาถึงตอนนี้คนเริ่มมีคำถาม เอ๊ะคุณพี่คะแบบนี้จะยังไงดีคะ หนูจะซื้อ สี่สิบ หรือ สี่สิบสี่ ดีนะคะ เอางี้ดีกว่าค่ะ แค่ขอแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่แบบเออเราเน้นเรื่องความสวยงามเนาะแล้วก็อยากได้นาฬิกาที่พอดีข้อมือนะคะ แน่นอนค่ะ คุณก็ต้องไปไซส์ สี่สิบ เลยนะคะ ต้องบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะคะ ต่างที่ขนาดหน้าจอเท่านั้นเองค่ะ และยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ นิ้วเล็ก ๆนะคะ และยังมีสายตาที่ดีอยู่เนี่ย การใช้งานบนหน้าจอ สี่สิบ นะคะ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเลยล่ะค่ะ ยิ่งถ้าคุณนิ้วเล็กๆ แล้วค่อยๆจิ้มไปนะคะ เรื่องขนาดหน้าจอเนี่ยไม่เป็นปัญหาแน่นอน แต่สำหรับกลุ่มคนที่สองนะคะ ใครที่รู้ตัวนะคะว่าเออคุณพี่ผมข้อมือใหญ่ครับ แล้วก็ใส่เรือนใหญ่ได้นะคะ หรือคุณเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่มีความรู้สึกว่าเออคุณพี่ขาหนูแบบว่าตัวเล็กก็จริงนะคะ แต่หนูอยากให้ความสำคัญเรื่องการใช้งานและฟังก์ชันในการใช้งานมากกว่า แล้วค่อนข้างจะอยู่กับหน้าจอสมาร์ทวอทช์เยอะนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มนี้เนี่ยแก๊ปแนะนำว่าซื้อไซส์ สี่สิบสี่ ไปเลยค่ะ เพราะว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยดีกว่าไซส์ สี่สิบ จริงๆนะคะ อย่างที่แก๊ปพูดไปว่าเวลาเรากดแป้นพิมพ์ต่างๆนะคะ กดแป้นเครื่องคิดเลข กดแป้นโทรออกนะคะ เวลาคุยโทรศัพท์รับสายต่างๆเนี่ยไซส์ สี่สิบสี่ เนี่ยเขาให้เสียงที่ดังกว่ามากๆนะคะ แล้วแป้นต่างๆเนี่ยก็กดง่ายกว่าค่ะทุกคน ยังไงการที่เรามีหน้าจอใหญ่กว่าเนี่ยก็ทำให้เราใช้งานได้นะคะ สุนทรีกว่านะคะ แล้วก็สะดวกสบายยิ่งกว่า เอาละค่ะ ทีนี้ทุกคนก็ต้องลองชั่งใจแล้วล่ะค่ะ ว่าเราเนี่ยเหมาะกับ สี่สิบ หรือ สี่สิบสี่ มากกว่ากันนะคะ ใครเน้นสวยงามนะคะ ก็ไปที่ สี่สิบ ใครเน้นฟังก์ชันการใช้งานสะดวกสบายนะ เก็บมองว่า สี่สิบสี่ เนี่ยก็คุ้มค่ะทุกคน แล้วเพื่อนๆล่ะคะจะซื้อ สี่สิบ หรือ สี่สิบสี่ กันก็อย่าลืมมาแชร์ให้แก็บที่ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนเลยนะคะ บ๊ายบายอ๋อ นี่อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แก็บด้วยนะคะ ไปละทุกคน
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave.